ว้าว
โห พี่มิงเหมือนมากๆเลยค่ะหนูว่านะพ่อต้องเชื่อเราแน่ๆเลยค่ะ
นั่นสิ ดูหน่อยลองดูหน่อย อืม นี่ ลองเปิดดูหน่อยแล้วกันนะ
สวัสดีค่ะ หนูคือหุ่นยนต์ลูกรัก กรุณากรอกข้อมูลของพ่อและแม่ด้วยค่ะ
ได้จ้ะเอ่อ แม่ชื่อแม่น้ำหวานจ้ะ
ส่วนส่วนเนี้ย พ่อมิงนะจ๊ะพ่อมิงจ้ะ
กำลังประมวลผล ประมวลผลเสร็จแล้ว กรุณาตั้งชื่อให้หนูด้วยค่ะ
ชื่อชื่อ
หนูไอ
หนูไอ หนูชื่อหนูไอนะ
หนูไอ เป็นลูกของแม่น้ำหวาน กับพ่อมิ้ง หนูสัญญาว่าจะเป็นเด็กดี คำเตือน หุ่นยนต์หนูไอ ห้ามโดนน้ำนะคะ
ได้ได้ น่ารักมากเลยอะพี่มิง คุณพ่อพี่จ๋าคิดถึงจังเลยค่ะ
สวัสดีครับทุกคน
หวานไหนยายไอหลานพี่ล่ะพวกเราอยากเจอจะแย่อยู่แล้วอะ
ใช่ใช่
เออ ก็อยู่นี่ไงคะ ไอลูกมาสวัสดีคุณตากับคุณป้าสิคะ
สวัสดีค่ะ คุณป้า คุณตา
ตายแล้วทำไมน่ารักจังเลยหลานป้า ไอ ทำไมตัวหนูแข็งแบบนี้ล่ะลูกหนูเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
เออ พี่จ๋า ยายไอก็แค่กินเยอะตัวก็เลยแน่นๆตึงๆเฉยๆอะค่ะไม่ได้ตัวแข็งสักหน่อย
ใช่ครับใช่
แหม หนูไอหลานตาทั้งสวยทั้งน่ารักแถมยังกินเก่งอีกด้วยอ๋อ ตาซื้อแอปเปิลมาฝากหนูอยากกินไหมลูก
แอปเปิ้ล คืออะไรหรอคะ หนูไอกินแต่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่
เออ
เอ่อ ยายไอน่าจะหมายถึงสตรอเบอรี่นะครับใช่ไม่ใช่แบตเตอรี่อะไรหรอกครับคุณพ่อเนอะยายไอ
ใช่ค่ะ คุณพ่อ แบตเตอรี่หมด กรุณาชาร์จแบตด้วยค่ะ
ว้าย ยายยายเป็นอะไรหรือเปล่าอะไอไอลูก
พี่จ๋า ลูกหนูน่าจะง่วงอะค่ะ ขอตัวพาลูกไปนอนก่อนนะคะ
ใช่ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัวพาลูกไปนอนก่อนนะครับ มามาลูกพ่อ โอ้เดี๋ยวพ่อพาไปนอนนะ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงครับ
นี่หวาน ปกติหนูไออ่ะ จู่ๆเขาก็หลับไปเป็นประจำอย่างนี้เลยเหรอ
เออ ก็แบบนี้แหละค่ะคุณพ่อหนูไอน่าจะง่วงนอนนะคะหนูขอให้พี่จ๋ากับคุณพ่อเนี่ยไปนั่งก่อนนะคะหนูขอตัวไปดูลูกก่อนค่ะ
ไปเถอะ
โอ้ยทำไมทำไมดีทำไมดี
พี่มิง แบตหมด แล้วทำไงดีอะเราจะชาร์จยังไงหนูไม่เห็นว่าจะมีสายชาร์จมาด้วยเลย
พี่ว่ามันต้องอยู่แถวๆหุ่นยนต์นี่แหละพี่ขอหาก่อนนะ
หวาน ยายเป็นไงบ้างอะ
พี่มิงพี่จ๋าตามมาได้ไงอะ เดี๋ยวพี่อะจัดการตรงนี้ไปก่อนนะหนูจะไปจัดการพี่จ๋าเอง
ได้ได้ได้
อ่ะพี่ดูคู่มือไปก่อน
ได้ครับ
หวาน
เออ ว่าไงคะพี่จ๋า
หวานฉันเป็นห่วงยายอะฉันว่าเราพายายไปหาหมอดีกว่าลูกแกแปลกๆนะพี่ว่าต้องป่วยแน่เลยอะ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะพี่จ๋าไม่ต้องไปหาหมอแล้วค่ะยายไอก็เป็นแบบนี้ปกติแล้วค่ะพี่ลงไปข้างล่างเถอะนะคะ
แน่ใจเหรอพ่อเป็นห่วงหลานมากเลยนะ
แน่ใจสิคะลงไปเถอะค่ะเดี๋ยวพ่อเหงาไปแต่ว่าเออไปเลยค่ะ เป็นไงบ้างพี่มิง
เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่ใช้เวลาชาร์จแค่สิบห้านาทีเองนะไม่ต้องห่วงหวานพี่ตั้งค่าไว้แล้วถ้าเกิดว่าชาร์จเต็มเมื่อไหร่ลูกอาจจะตามไปหาเราเอง
ดีเลยค่ะ ไปรีบไปหาพ่อกันเถอะ
นี่จ๋า พ่อว่าหนูไออ่ะต้องป่วยอยู่แน่ๆเลย
นั่นสิคะพ่อ หนูว่าเราบอกให้ยายหวานพายายไอไปหาหมอดีกว่าค่ะ
ได้สิ
เออ สองพ่อลูกคุยอะไรกันอยู่เหรอคะ หนูลืมถามไปเลยค่ะว่าจะกินอะไรกันดี หิวกันไหมคะ
ใช่ครับพอดีว่าแถวนี้มีร้านอาหารเปิดใหม่ด้วยนะครับ
นี่แกสองคนยังมีอารมณ์กินข้าวลงอีกเหรอ ทั้งทั้งที่ลูกสาวป่วยอยู่เนี่ยนะ ฉันกับจ๋าน่ะมาแค่แป๊บเดียว ดูยังรู้เลยว่ายายไออ่ะป่วย
นั่นสิยายหวานพี่ว่าแกพายายไอไปหาหมอดีกว่าแล้วก็ไปตรวจให้รู้ไปเลยว่าที่ตัวแข็งเนี่ยเป็นเพราะว่า กินเยอะจนตัวแน่นหรือว่าเป็นเพราะอะไรกันแน่
ใช่ใช่ พ่อเห็นหนูไอเนี่ยทำท่าชักกระตุกแปลกๆด้วยนะ หรือว่า หนูไอเป็นโรคลมชัก
จริงด้วยค่ะพ่อ
หุ่นยนต์หนูไอ ชาร์จแบตเสร็จแล้วค่ะ หุ่นยนต์หนูไอไม่ได้เป็นอะไรนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ
นี่ไงคะ หนูบอกแล้วว่าลูกหนูอ่ะไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
โถ หนูไอ มาหาตามาลูกนะ
ได้สิคะ
ตาขอกอดหน่อยนะตั้งแต่ตามาถึงอ่ะยังไม่ได้กอดหลานเลย ไอ ทำไมตัวหนูร้อนจี่เลย หนูต้องเป็นไข้แน่ๆเลยเนี่ย
ตัวร้อนเหรอคะไหนหนูดูหน่อย ตัวร้อนจริงด้วยอ่ะพ่อคะพ่อหยิบยาลดไข้ในกระเป๋าให้หนูหน่อยค่ะ ตายแล้วยาย
เออเอ่อพี่จ๋าคะ
นี่ไม่ต้องพูดเลยนะแกแม่ภาษาอะไรอ่ะไม่ห่วงลูกบ้างเลยหรือไง
ได้แล้วจ๋า
ขอบคุณค่ะ ตายแล้ว ยายไอกินยาหน่อยนะลูกจะได้หายไข้มา
คำเตือน หุ่นยนต์หนูไอ รุ่นแปดแปดแปดห้ามโดนน้ำที่เครื่องร้อนเป็นเพราะว่า เพิ่งชาร์จแบตเสร็จค่ะหุ่นยนต์ป่วยไม่ได้
หุ่นยนต์เหรอ
มีสายชาร์จด้วย นี่หนูไอเป็นหุ่นยนต์จริงอ่ะ ยายหวานตามิง นี่พวกแกหลอกฉันเหรอ
นั่นสิหวาน นี่ ทำไมแกถึงมีหลานให้พวกฉันจริงๆไม่ได้แกรู้ไหมว่าทำแบบเนี้ยทำให้ครอบครัวเราไม่มีความสุขอะ
ผู้หญิงมีโอกาสที่จะเป็นหมันถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และบางคนก็ไม่พร้อมที่จะมีลูกด้วย และคุณตากับคุณป้ามีความสุขที่จะมีหลานจริงๆหรอคะ?
หนูต้องขอโทษทุกคนด้วยนะคะที่โกหกว่าหนูเป็นหมัน เพื่อทำให้พี่จ๋าแล้วก็พ่อสบายใจทั้งที่จริงแล้วหนูควรที่จะบอกทุกคนเรื่องนี้ตั้งแต่แรก หนูขอโทษนะคะ ที่หนูมีหลานให้ไม่ได้
โถยายหวาน พวกพี่ต่างหากที่ต้องขอโทษ ที่พูดจากดดันแก
ไม่เป็นไรค่ะ
หวาน พ่อเองก็ต้องขอโทษด้วยนะลูก
ค่ะพ่อ
หุ่นยนต์หนูไอ อยากให้คุณพ่อและคุณแม่ มีความสุขนะคะ หากไม่ต้องการใช้งานแล้วกรุณาปิดเครื่องด้วยค่ะ
ไม่ต้องมีหุ่นยนต์หนูไอก็ได้ ไม่ต้องมีหลานให้พ่อก็ได้ พ่อขอแค่ ลูกสาวของพ่อมีความสุข มีครอบครัวที่อบอุ่น แค่นี้พ่อก็มีความสุขแล้วลูก
ค่ะพ่อ
เห็นมิงบอกว่ามีร้านอาหารมาเปิดใหม่ งั้นเราไปกินกันไหมคะ
ได้สิคะ
ได้ครับ